สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชิชญา นฤมิตกริ่มกมล ชั้นม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้หนูจะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เรื่องตรีโกณมิติ เสนอ MissDK ดวงโสมาค่ะ โดยจากโจทย์นะคะกำหนดให้ศูนย์องศาน้อยกว่า a และ a น้อยกว่า เก้าสิบ องศาค่ะ ถ้า a เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการ a sin ลบ a ส่วน sin หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบวก a ลบ tan สองร้อยเจ็ดสิบ องศาบวก a ส่วน tan เก้าสิบ องศาลบ a เท่ากับสามเซกสามร้อย องศา โดยเราจะมาดูจากก้อนนี้ก่อนค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนให้เป็นรูปอย่างง่ายนะคะ เราจะเปลี่ยนจาก a sin ลบ a เป็น a ลบ sin a ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจาก sin หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบวก a เป็นลบ sin a ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันต่อที่ก้อนนี้นะคะ โดยที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศากับ เก้าสิบ องศานะคะ เป็นมุมแกนตั้ง เราก็เลยจะเปลี่ยนโคฟังก์ชันนะคะ จาก tan เป็น cot ค่ะ เราจะได้รูปนี้ออกมา เราจะได้จาก tan สองร้อยเจ็ดสิบ องศาบวก a เป็นลบ cot a ค่ะ แล้วก็จาก tan เก้าสิบ องศาลบ a เป็น cot a ค่ะ เท่ากับ สามเซกสามร้อย องศา เราก็จะมาหาค่าของก้อนแรกค่ะ โดยที่เราจะตัดอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะได้เป็น เราจะได้เป็นหนึ่ง ส่วนตรงนี้จะได้เป็นลบหนึ่งนะคะ มันจะเป็น a ลบ ลบหนึ่งนะคะ จะได้เป็นอย่างนี้ออกมา เท่ากับ สามเซกสามร้อย องศา สองตัวนี้นะคะ มันลบลบ มันก็เลยจะได้เป็นบวกค่ะ จะเป็น a บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับ สามเซกสามร้อย องศา แล้วก็ค่าของเซกสามร้อยนะคะ จะมีค่าเป็นสองค่ะ เราก็เลยจะได้เป็น a บวกหนึ่งเท่ากับสามคูณสอง a บวกหนึ่งเท่ากับสามคูณสองได้หก เราจะย้ายนะคะ บวกหนึ่งไปเป็นลบหนึ่งค่ะ จะได้เป็น a เท่ากับหกลบหนึ่ง a เท่ากับห้าค่ะ ข้อนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือ a เท่ากับห้า